I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ กูรูท็อปสปอร์ตนะครับเชื่อสุดท้ายแล้วเมสันเมาท์จะลงเอยกับลิเวอร์พูล ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับอเล็กคูนะครับนักข่าวชื่อดังของท็อปสปอร์ตเชื่อว่าสุดท้ายแล้วนะครับเมสันเมาท์กองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีแต่จะเลือกย้ายไปอยู่กับหงส์แดงลิเวอร์พูล เมสันเมาท์นะครับในวัย ยี่สิบสี่ ปีเหลือสัญญาผูกมัดกับเชลซีจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้นแต่ยังไม่สามารถหาข้อสรุปเรื่องสัญญาฉบับใหม่ได้ ทำให้มีข่าวนะครับว่าเชลซีอาจจะต้องจัดใครขายดาวเตะรายนี้ออกในช่วงซัมเมอร์นี้เลยเพื่อไม่ให้เสี่ยงเสียนักเตะไปแบบไม่มีค่าตัวช่วงซัมเมอร์ถัดไปทำการข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับครูดนะครับ วิเคราะห์ถึงสถานการณ์ว่าผมคิดว่าเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวเมสันเมาท์เพราะเห็นได้ชัดเจนว่าจูดเบลลิงแฮมเป็นเป้าหมายสูงสุดของพวกเขามาระยะหนึ่งแล้วแต่มันยังมีความซับซ้อนในเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเงินก้อนโตที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์รวมถึงการที่ต้องแย่งชิงกับหลายๆทีมที่พร้อมมากกว่าในด้านการเงิน แต่กับเรื่องนี้นะครับเมสันเมาท์มีการพูดคุยเรื่องสัญญากับเชลซีที่ยังคงหยุดนิ่งไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและผมคิดว่าลิเวอร์พูลนี่แหละครับที่น่าจะเป็นจุดหมายปลายทางต่อไปของเมสันเมาท์มากที่สุดนะครับ เลวันดอฟสกี้ชี้นะครับการคุยเปิดอกกับเจอร์เก้นคล็อป เปลี่ยนเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลของเขาไปเลย โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับหัวหอกทีมชาติโปแลนด์ของบาร์เซโลนาชี้ว่าการได้พูดคุยแบบเปิดอกกับเจอร์เก้นคล็อปสมัยที่ย้ายไปโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ใหม่ๆนั้นคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เขากลายเป็นยอดกองหน้าของโลกมาจนถึงณเวลานี้เลย เลวันดอฟสกี้นะครับเป็นแค่นักเตะที่ยังต้องใช้เวลาขัดเกลาตอนย้ายมาที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่เขา ก็ได้เจอร์เก้นคล็อปช่วยขัดเกลาตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ทำงานด้วยกันก่อนก้าวขึ้นไปเป็นยอดกองหน้าลำดับต้นๆของโลกที่ไบเยิร์นมิวนิกในเวลาต่อมา ผมคิดว่าหนึ่งในสถานการณ์ที่เปลี่ยนเส้นทางการค้าแข่งของผมเลยนะเลวันพูดถึงการเจรจากับเจอร์เก้นคล็อปมันเป็นฤดูกาลแรกหรืออาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นฤดูกาลที่สองที่ดอร์ทมุนด์ผมไม่อยู่ในฟอร์มที่ดีเท่าไหร่ผมทำประตูได้ไม่มาก ผมไม่รู้ว่าเจอร์เก้นคล็อปต้องการอะไรจากผม หลังจากจบเกมที่ทีมเราแพ้ผมตรงไปหาเขาเลยมันอาจจะเป็นช่วงเที่ยงคืนที่โรงแรมผมบอกกับเขาไปว่าผมขอคุยด้วยหน่อยเพราะว่าผมไม่เข้าใจจริงๆและผมก็ไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรจากผมอะไรคือสิ่งที่คุณคาดหวังจากผม และก็บทสนทนานี้นะครับตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะใช้เวลาราวๆห้าหรือสิบนาทีเองมั้งแต่พอเราได้คุยกันมันกับว่าเรากลายเป็นคุยกันยาวไปเป็นชั่วโมงครึ่งเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผมได้คุยกับเขาเขาเหมือนพ่อของผมและผมก็คิดถึงพ่อของผมมากเพราะว่าพ่อของผมเสียไปแล้วตอนที่ผมอายุสิบหกปีบางครั้งหลังจากตอนนี้ผมก็ไม่สามารถหาใครที่สามารถคุยแบบนั้นกับผมได้เลยสามวันต่อมานะครับและจำได้ว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งใดๆในการซ้อมได้เพราะว่าคุณไม่มีเวลาพวกเรากำลังเล่นในบุนเดสลีกาเยอรมันและผมก็ทำแฮตทริกและทำหนึ่งแอสซิสต์ได้พวกเราชนะ สี่ศูนย์ นั่นคือเอาส์บวกผมคิดว่านะในช่วงเวลานั้นผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องของจิตใจเลยและสิ่งที่คุณมีในหัวเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะผมไม่ได้เปลี่ยนใดๆเลยนะแต่ผมรู้สึกถึงความอิสระบางอย่างมันก็แค่ผมหัวโล่งไม่มีอะไรให้คิดหลังจากนั้นทุกอย่างก็เลยเปลี่ยนไป คิงเคนนี่ชูพรสวรรค์ของเบนดอตนะครับแต่เตือนแฟนหงส์อย่าเร่งรัดจนเกินไป เซอร์เคนนี่เดลกิตนะครับตำนานสโมสรของหงส์แดงลิเวอร์พูลยกย่องในพรสวรรค์ของเบนดอต ปีกดาวรุ่งชาวสกอตแลนด์แต่เตือนนะครับว่าอย่าไปเร่งรัดให้เจ้าหนูรายนี้รีบขึ้นมาแบกความกดดันในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเร็วเกินไป เด็กปั้นจากกลาสโกว์เซลติกในวัย สิบเจ็ด ปีนะครับได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลไปแล้วในฤดูกาลนี้ซึ่งแฟนๆหลายคนก็เห็นฟอร์มการเล่นและก็คาดหวังว่าเจ้าหนูรายนี้จะก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัว อย่างไรก็ตามในมุมมองของเซอร์เคนนี่เดลกิตแล้วนะครับเขาอยากให้พัฒนาการของเบนดอตค่อยเป็นค่อยไปมากกว่า เหมือนไม่ใช่เรื่องราวของเทพนิยายแบบซินเดอเรลล่าเดลกิตกล่าวเขายังอยู่ตรงนั้น กับทีมชุดใหญ่แน่นอนแต่อย่าเพิ่งไปผลักดันเขาเร็วจนเกินไปหนุ่มน้อยทำได้อย่างยอดเยี่ยมที่ลิเวอร์พูล พวกเขาแฟนๆมีความสุขกับสิ่งที่เขาทำเขาดูมีส่วนหนึ่งตรงนั้น แต่ก็ต้องให้เวลากับเขาในการปรับตัวสำหรับเด็กอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีคนหนึ่งการย้ายจากบ้านเกิดมายังลิเวอร์พูลการให้โอกาสหนุ่มน้อยลงเล่น ในวัยสิบเจ็ดปีเขาย้ายมาจากบ้านไกล ผมเองก็มองว่าจะเป็นแบบเขาก็ต้องรอจนถึงอายุยี่สิบหกปีนู่นแหละ ดังนั้นเขาก็แค่ต้องปรับตัวให้ได้มีความสุขกับที่นี่เขาอยู่และช่วยสิ่งต่างๆจากตรงนั้นเขาคิดถึงบ้านบ้าง นั่นก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะเขาก็แค่ต้องเดินไปบอกใครสักคน และพวกเขาก็จะช่วยคุณเองอย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เหมือนเป็นเหมือนกับตอนที่ผมอายุสิบเจ็ดปีผมอยู่เชลติกเคนนี่แม็กเกรนส์อายุสิบแปดและพวกเราซ้อมด้วยกันในทีมชุดใหญ่พวกเขาทีมชุดใหญ่ดีกว่าเรามากทำให้คุณไม่ตื่นกลัวและกระตุ้นให้คุณกล้าทำในสิ่งต่างๆพวกเขาผ่านการคว้าแชมป์ห้ารายการในหนึ่งฤดูกาลมาแล้ว มีสิ่งเรียกร้องมากมายในวัย สิบเจ็ด ปีกับการมายังทีมในพรีเมียร์ลีกแต่เมื่อเขาอยู่ตรงนั้นเขาทำสิ่งที่ถูกต้องทั้งหมดมันอาจจะยากในการรับโมซาลาห์เพื่อเจ้าหนุ่มของเราตอนนี้เดลกิตยังได้เสริมด้วยครับว่าเขาได้พูดคุยกับเบนดอตที่สนามซ้อมแล้วผมได้พูดคุยกับเขาประมาณสิบวินาทีเห็นจะได้ตอนที่พวกเรากำลังออกจากสนามซ้อมผมก็แค่บอกเขาไปว่าถ้าเธออยากประสบความสำเร็จเธอต้องรีบปรับตัวมีผู้คนพร้อมดูแลเธออยู่มันสำคัญมากที่เธอต้องมีความสุขเธอไม่จำเป็นจะต้องให้ฉันช่วยอะไรเลยแต่เธอสามารถทำได้นะ ไอดอลโจต้ารับสุดพิเศษกับการได้ลงเล่นกับตอเรสที่ตาหมี ดิโก้โจต้านะครับกองหน้าชาวโปรตุเกสของลิเวอร์พูลนะฮะ ยอมรับว่าการได้เล่นร่วมกับทีมเดียวกันกับเฟอร์นันโด ทอร์เรสสมัยที่อยู่กับแอตเลติโกมาดริดคือหนึ่งในไฮไลท์สำคัญนะครับของตนในการค้าแข้งพร้อมระบุว่ามันยอดมากๆที่แฟนๆหงแดงมอบเพลงเชียร์เดียวกันที่มอบให้กับ ไอดอลแก่เขานะครับโจต้าเคยอยู่แอตเลติโกมาดริดในปี สองพันสิบหก นะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เฟอร์นันโด ตอร์เรสอดีตหัวหอกทีมชาติสเปนของลิเวอร์พูลย้ายกลับไปเล่นกับทีมเก่าในลีกบ้านเกิดพอดีสำหรับผมต้องบอกว่ามันยิ่งใหญ่มากกว่าพิเศษอีกนะโจต้ากล่าวกับ Off the Pitch ผมชอบเขามากเมื่อผมได้เซ็นสัญญากับแอตเลติโกมาดริดและเกมแรกของผมก็คือเกมอุ่นเครื่องผมได้เล่นกองหน้าคู่กับเขาด้วยนี่มันยอดเยี่ยมไปเลยผมยังมีรูปเขาในโทรศัพท์ของผมอยู่เลย และตอนนี้มันก็ยังเป็นเพลงเดียวกันกับตอเรสที่แฟนๆลิเวอร์พูลมอบให้กับผมมันยอดไปเลย ถ้าจำเป็นหงแดงนะครับอยากขายเคลเลอร์ให้กับทีมในต่างแดนมากกว่า ลิเวอร์พูลนะครับเปิดเผยว่าหงแดงลิเวอร์พูล อยากจะขายเควินเคลเลอร์ในประตูมือสองให้กับทีมในต่างแดนมากกว่าในศึกพรีเมียร์ลีกเคลเลอร์กำลังพิจารณาถึงการย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อโอกาสลงเล่นหลังที่ถิ่นแอนฟิลด์อลิสันเบเกอร์ครองตำแหน่งเบอร์หนึ่งได้อย่างเหนียวแน่นนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับระบุว่าลิเวอร์พูลที่จริงๆแล้วนะครับไม่อยากจะปล่อยเคลเลอร์ออกจากทีมแต่หากเป็นความต้องการของนักเตะจริงๆพวกเขาก็พร้อมเปิดโอกาสให้ย้ายนะครับเพียงแต่มองไปถึงการปล่อยให้กับทีมต่างแดนในตัวไปใช้งานต่อมากกว่าโดยคาดกันว่าค่าตัวน่าจะอยู่ที่ราวๆยี่สิบล้านปอนด์นะครับ ลาบิโอนฝันลุยพรีเมียร์ลีกตามไอดอลของเขานั่นก็คือสตีเวน เจอราร์ด อาเรียน ราบิโอนะครับกองกลางดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสของยูเวนตุสยอมรับไม่ปิดโอกาสทำตามความฝันนั่นก็คือการไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกเพื่อตามรอยไอดอลของเขานั่นก็คือสตีเวน เจอราร์ด ราบิโอนะครับเปิดเผยว่ามีการคุยสัญญาฉบับใหม่กับยูเวนตุสอย่างแน่นอนแต่ก็ไม่ปิดโอกาสย้ายทีมหากปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ท่ามกลางความสนใจจากสโมสรในพรีเมียร์ลีกผมติดตามดูลิเวอร์พูลตอนเด็กผมเป็นแฟนบอลตัวยงของสตีเวน เจอราร์ดเขาทำให้ผมมีความฝันผมจึงอยากติดตามเดอะเรดลิเวอร์พูลขวัญใจของผมอีกคนก็คือซิซูซีดานราบิโอนกล่าวเวลานี้สื่ออิตาลีนะฮะ รายงานมาว่ายูเวนตุสยอมเพิ่มค่าจ้างในข้อเสนอครั้งใหม่เพื่อโน้มน้าวจิตใจให้ราบิโอนต่อสัญญาฉบับใหม่ให้ได้ขณะที่สัญญากำลังจะเข้าสู่สามเดือนสุดท้าย ในช่วงเวลานี้นะครับยังไม่มีความคืบหน้าใดๆแต่แน่นอนเราจะพูดคุยกันในเร็วๆนี้เพราะฤดูกาลนี้จะสิ้นสุดลงในอีกสองเดือนข้างหน้าผมใจเย็นมีโอกาสที่ผมจะย้ายแต่ก็มีโอกาสที่ผมจะเซ็นสัญญาใหม่กับยูเวนตุสเช่นกัน ผมมีความสุขอยู่ในตูเรียนผมกำลังทำผลงานได้ดีและมีบทบาทที่ดีกับผู้บริหารเพื่อนร่วมทีมและโค้ชแม็กซ์อาริเกเขาช่วยผมได้มากเลยตลอดสองปีที่ผ่านมาเชื่อมั่นในตัวผมนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดและมันทำให้รู้สึกดีและตัดสินใจได้อย่างถูกต้องสำหรับอนาคตของผมนะครับ ผีทำช็อกสนกรูยิตแต่อาจเจอต่อ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตกเป็นข่าวสุดช็อกว่าเตรียมทาบทามมาโกกุยิตกองกลาง เอฟซีปอร์โตมาร่วมทีมตามการรายงานจากเดอะเทเลกราฟแต่อาจจะต้องเจองานยากนะครับเนื่องจากความสัมพันธ์ตลอดห้าปีของเขากับลิเวอร์พูล กุยิตสร้างความประทับใจให้กับหลายทีมในยุโรปนะครับหลังจากมีฟอร์มอันยอดเยี่ยมกับปอร์โตโดยมิดฟิลด์ทีมชาติเซอร์เบียได้รับการติดต่อจากสองสโมสรดัง สื่อเซอร์เบียอ้างว่าทั้งสองทีมนั้นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับปีศาจแดงดำเอซีมิลานแชมป์กัลโช่เซเรียอิตาลีที่ติดต่อทาบทามครับ กองกลางรายนี้ย้ายมาสู่ปอร์โตในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับด้วยค่าตัว สิบจุดสองห้า ล้านปอนด์หลังจากใช้เวลา สองฤดูกาลก่อนหน้าด้วยการถูกยืมตัวจากลิเวอร์พูลแต่ด้วยความจงรักภักดีและการเป็นแฟนบอลตัวยงของลิเวอร์พูลมาตั้งแต่วัยเด็กทำให้เขาอาจปฏิเสธการย้ายไปร่วมทีมปีศาจแดงเนื่องด้วยความเป็นคู่แข่งที่มีประวัติศาสตร์กันอย่างยาวนานในระหว่างทั้งสองสโมสรนะครับ มิดฟิลด์ชาวเซิร์ฟนะครับกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของยักษ์ใหญ่แห่งประเทศโปรตุเกสโดยแพ้ในลีกเพียงแค่สามนัดซึ่งเป็นเกมที่กูริตไม่ได้อยู่ในสนามด้วยนอกจากนี้เขายังแสดงเห็นถึงความสามารถรอบด้านในโอกาสนี้โดยลงเล่นในตำแหน่งกองกลางทางฝั่งขวามิดฟิลด์ตัวกลางและกองกลางตัวรับ ดาวเตะในวัยหกปีทำไปหนึ่งประตูและหนึ่งแอสซิสต์จากสามสิบเกมในทุกรายการแต่มีรายงานมาว่าเอริกเทนฮากอยากได้ตัวนักเตะรายนี้ในขณะที่เขากำลังสร้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นมาใหม่นะครับกุยิตลงเล่นกับทีมชุดใหญ่หงส์แดงไปเพียงแค่สิบหกนัดโดยทำประตูและแอสซิสต์ได้อย่างละหนึ่งครั้งนะฮะซึ่งส่วนใหญ่ในอาชีพของเขาที่แอนฟิลด์ก็คือการถูกปล่อยยืมตัวนั่นเองนับตั้งแต่พรีเมียร์ลีกก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มีเพียงสองผู้เล่นเท่านั้นที่เคยเล่นให้กับทั้งสองทีมคู่แข่งในศึกแดงเดือดนั่นก็คือไมเคิลโอเว่นและพอลอินนะฮะโอ้โห อาเดรียน ราบิโอนออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยทิ้งคำใบ้ว่าอยากย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูล อาเดรียน ราบิโอนครับสตาร์กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสชุดรองแชมป์ฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดครับก็ได้ออกมาให้สัญญาณที่ชัดเจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าตัวเขาต้องการที่จะย้ายออกจากยูเวนตุสแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ เพื่อหาความท้าทายครั้งใหม่ที่ลีกต่างแดนนะครับ โดยเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เป็นลีกที่ตัวเขานั้นกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลก็คือหนึ่งในสโมสรที่ตัวของเขานั้นอยากย้ายมาร่วมทีมด้วยเป็นอย่างมากดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงพอสมควรที่อาเรียน ราบิโอนจะตัดสินใจเลือกย้ายซบทีมหงส์แดง หลังจบฤดูกาลนี้นะครับโดยเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วอาเรียน ราบิโอนเกือบที่จะได้ย้ายมาค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงเงื่อนไขการย้ายทีมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่สุดท้ายนะครับการย้ายทีมในครั้งนั้นก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้โดยเหตุผลสำคัญก็มาจากการที่แม่ของอาเรียน ราบิโอนซึ่งเป็นเอเย่นต์ให้กับลูกชายของเขาในเวลานั้นได้ออกมาเรียกร้องสิทธิประโยชน์ให้กับลูกชายของเขาในจำนวนมากจนเกินไปนะครับโดยเฉพาะค่าเหนื่อยระดับสูงนั่นคือสิ่งที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับไม่ได้และล้มเลิกในดีลนี้ไปในที่สุด รายงานนี้ก็มาจากฟาบริโซ โรมาโนนักข่าวชื่อดังทางด้านการย้ายทีมก็ได้ออกมาทวิตเตอร์ล่าสุดนะครับเมื่อวันนี้โดยอ้างอิงบทสัมภาษณ์ล่าสุดของอาเรียน ราบิโอนล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาสัมภาษณ์กับทางตุ๊ตโตสปอร์ตสื่อชื่อดังในประเทศอิตาลีกล่าวว่าผมรักลิเวอร์พูลมากๆและผมก็เป็นแฟนบอลตัวยงของสตีเวนเจอราร์ดเขาคือคนที่สร้างแรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอลให้กับผมดังนั้นผมจึงติดตามลิเวอร์พูลมาโดยตลอดตั้งแต่วัยเด็กแน่นอนจากบทสัมภาษณ์ในครั้งนี้ของทางอาเรียน ราบิโอนนั้นเป็นเหมือนกับการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมายังลิเวอร์พูลว่ากองกลางในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ต้องการย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้เป็นอย่างมากการที่ตัวของเขานั้นสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีค่าตัวนั้นทำให้ลิเวอร์พูลก็กำลังให้ความสนใจในตัวของกองกลางดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้อยู่เช่นเดียวกันและลิเวอร์พูลก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอาเรียน ราบิโอนมาแล้วตั้งหลายครั้งเช่นเดียวกันด้วยในช่วงที่ผ่านมาแน่นอนนะครับว่าณตอนนี้ถือได้ว่าเป็นไปไม่ได้แล้วที่อาเรียน ราบิโอนจะตัดสินใจชุดใหม่กับยูเวนตุสและตอนนี้สัญญาของเขานะครับกับทีมดังในศึกกัลโชเซอิตาลีก็เหลือเพียงแค่สองเดือนเท่านั้นก่อนที่ฤดูกาลนี้จะสิ้นสุดลงและตอนนี้ดูเหมือนว่าอาเรียน ราบิโอนกำลังพิจารณาสโมสรต่างๆที่ตัวเขานั้นอยากจะย้ายไปร่วมทีมด้วย โดยลิเวอร์พูลนั้นครับก็ถือได้ว่าเป็นทีมที่ตัวเขานั้นอยากจะย้ายไปร่วมทีมด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเมื่อความต้องการของทั้งสองฝ่ายนั้นตรงกันไม่แน่นะครับเราอาจจะได้เห็นอาเรียน ราบิโอนย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์แบบฟรีค่าตัวหลังตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับ กุนซือบาเยิร์นมิวนิกไม่พอใจซาดิโอมาเน่เป็นอย่างมากหลังทำผลงานอย่างน่าผิดหวังนับตั้งแต่ที่ย้ายออกจากลิเวอร์พูล อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของซาดิโอมาเน่นะฮะอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลที่เพิ่งย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปซบตักบาเยิร์นมิวนิกเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ปีที่แล้วโดยณตอนแรกนั้นหลายฝ่ายก็ต่างออกมายกย่องว่าซาดิโอมาเน่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับบาเยิร์นมิวนิกหลังจากทำประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำในช่วงแรกจนถูกยกย่องให้เป็นนักเตะตัวความหวังของทีมหลังจากที่เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บในช่วงเดือนพฤศจิกายนจนทำให้ตัวของเขานั้นพลาดการเล่นฟุตบอลโลกกับทีมชาติเซเนกัลของเขาเพราะต้องเข้าคอร์สรักษาอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้น กับตัวเขาโดยด่วนหรือล่าสุดนะครับดูเหมือนว่าสถานการณ์ของซาดิโอมาเน่กับไบเยิร์นมิวนิกนั้นเริ่มที่จะไปได้ไม่สวยแล้วนะครับหลังจากที่ในเกมล่าสุดไบเยิร์นมิวนิกแพ้ให้กับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันทีมของชาบี้อลอนโซเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจนทำให้ทีมเสือใต้ต้องตกบัลลังก์จากฝูงร่วงมาอยู่อันดับที่สองของตารางคะแนนแล้วณตอนนี้นะครับจนทำให้เชื่อได้ว่าฤดูกาลนี้อาจจะไม่ใช่งานง่ายของไบเยิร์นมิวนิกอีกต่อแล้วในการคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันอีกสมัยเข้าสู่สโมสรนะครับเพราะคู่แข่งที่ตามมานั้นก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งและพร้อมที่จะปาดหน้าคว้าแชมป์ไปครอบครองจากพวกเขาในทันทีถ้าหากไบเยิร์นมิวนิกประมาทคู่แข่งที่ตามมานะครับหลังจากที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเอาชนะไบเยิร์นมิวนิกไปได้ สองหนึ่ง นั่นนะฮะหลังจบเกมทางด้านยูเลียนนาสเกลวันผู้จัดการทีมไบเยิร์นมิวนิกก็ได้ออกมาพูดในเชิงพาดพิงถึงซาดิโอมาเน่นักเตะที่อยู่ภายใต้การดูแลของเขาแบบเต็มๆโดยกล่าวว่าในเกมนัดนี้ซาดิโอมาเน่ที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อกลับมานั้นไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ทำให้ตัวของเขานั้นประทับใจได้เลยเขาเล่นเกมได้แย่มากๆเขามีโอกาสสัมผัสบอลมีแค่แปดครั้งเท่านั้นในช่วงครึ่งเวลาแรกฉะนั้นคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ตัวของเขานั้นถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ แน่นอนว่ามันเป็นฟอร์มการเล่นที่ตัวของเขาก็ไม่ชอบใจเท่าไหร่และการเปลี่ยนแปลงตัวเขาออกจากทีมในระยะเวลาอันรวดเร็วนั้นก็ถือเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลโดยตามรายงานยังอ้างต่อไปว่าไม่ใช่เพียงแค่ซาดิโอมาเน่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ต้องกลายเป็นนักเตะที่ต้องดิ้นรนเมื่อย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับโดยนักเตะลิเวอร์พูลยังย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปพร้อมกับมาเน่อย่างเดว็อกเอลิกี้และทาคุมิมินามิโนะก็ต้องดิ้นรนกับต้นสังกัดใหม่ของพวกเขาโดยดิวอกโอลิกี้ได้ออกสตาร์ทกับปีศาจแดงดำเอซีมิลานเพียงแค่หกนัดเท่านั้นในเกมนี้แต่ก็ยังถือได้ว่าโอลิกี้นั้นประสบความสำเร็จอยู่บ้างเพราะเอซีมิลานต้นสังกัดของเขานั้นผ่านเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ได้เป็นผลสำเร็จและในส่วนของทาคุมิมินามิโนะนั้นถือว่าอาการหนักเลยนะฮะเพราะเจ้าตัวได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกับโมนาโกเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นในฤดูกาลนี้ซึ่งแน่นอนว่านักเตะลิเวอร์พูลคนอื่นที่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปในช่วงก่อนหน้านี้ถือได้ว่าไม่ประสบความสำเร็จกับต้นสังกัดเท่าไหร่นักเลยนะครับ และแต่ละคนที่มีชื่อเสียงก็หายจากวงการไปในทันทีที่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลนะครับไม่ว่าจะเป็นจินี่ไวนัลดุมเชอร์ดันจากิรี่เอมิชานเดยันร็อบเรียนอดัมลาลาน่าแดนอิง ซิมึงเมยูเร่ โดมินิกโซนกี้มาโกกุยิตและลูคัสเลวาที่เพิ่งแขวนสตั๊ดไปนะครับทั้งหมดนี้ถูกมองว่าไม่ประสบความสำเร็จกับการย้ายไปค้าแข่งกับต้นสังกัดใหม่เอาเสียเลยดังนั้นหลายฝ่ายก็มองว่าซาดิโอมาเน่ก็อาจจะเป็นนักเตะอีกคนที่เมื่อย้ายออกจากลิเวอร์พูลแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จแม้ว่าในช่วงแรกๆหลายฝ่ายจะมองว่ามาเน่นั้นกำลังไปได้สวยกับไบเยิร์นมิวนิกแต่ณตอนนี้ดูว่าอาจจะไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้วนะครับและแฟนบอลทีมเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกจำนวนมาก ต่างก็มองว่าไบเยิร์นมิวนิกจะต้องจ่ายเงินค่าเหนื่อยจำนวนมากไปกับดีลการย้ายทีมที่ไม่คุ้มค่าในครั้งนี้เอาเสียเลยนะฮะโอ้โหมาเน่ของเรา เราปิดท้ายกันที่แพทริกไคเวิร์ดนะฮะได้เรียกร้องบาร์เซโลนาเซ็นสัญญาโรเบโตเฟอร์มิโนเข้าสู่ทีมแบบด่วนๆแพทริกไคเวิร์ดนะครับยอดตำนานกองหน้าชาวฮอลแลนด์และอดีตนักเตะของบาร์เซโลนาได้ออกมาเรียกร้องและส่งสัญญาณไปยังอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างบาร์เซโลนาว่าควรพิจารณาเซ็นสัญญาคว้าตัวโรเบโตเฟอร์มิโนกองหน้าของลิเวอร์พูลที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงหลังจบการนี้และสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีค่าตัวโดยทางแพทริกไคเวิร์ด บอกว่าการคว้าตัวโรเบโตเฟอร์มิโนเข้าสู่ทีมได้นั้นทำให้บาร์เซโลนาจะกลายเป็นทีมที่คว้าแชมป์ลาลิกาสเปนในทุกๆฤดูกาลอย่างแน่นอนครับ โดยรายงานนี้มาจากบาค่านะครับซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นของสโมสรบาร์เซโลนาก็ได้ทำการเปิดเผยและเปิดเผยแพร่บทสัมภาษณ์ล่าสุดของแพทริกไคเวิร์ดที่พวกเขาเพิ่งไปสัมภาษณ์มาหมาดๆโดยสื่อรายนี้ได้ตั้งคำถามกับแพทริกไคเวิร์ดว่าตัวคุณอยากเห็นนักเตะคนไหนย้ายมาร่วมทีมบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนนักเตะที่จะย้ายเข้าสู่ทีมนั้นจะต้องเป็นนักเตะที่มีความเป็นไปได้และเหมาะสมกับสถานภาพการเงินของทีมในเวลานี้ด้วย ซึ่งทางแพทริกไคเวิร์ดก็ได้ตอบกลับไปว่าแน่นอนว่าผมอยากเห็นนักเตะที่เล่นในตำแหน่งหน้าต่ำย้ายเข้าสู่ถิ่นคัมป์นูในฤดูกาลหน้าเพื่อเข้ามาช่วยเหลือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ในการทำประตูผมชอบกอนโซโลรามอสจริงๆเขาก็เป็นนักเตะที่ทำผลงานได้ดีกับทีมชาติโปรตุเกสและเบนฟิก้าและอีกคนที่ผมมองเอาไว้ก็คือโรเบโตเฟอร์มิโนผมได้ยินมาว่าเฟอร์มิโนเขาประกาศลาทีมลิเวอร์พูลไปเป็นที่นู่นแล้วและเขากำลังกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์และสามารถย้ายทีมได้อย่างฟรีๆหลังจบฤดูกาลนี้และการที่ตัวของคนนั้นถูกยกย่องว่าเป็นกองหน้า false nine ที่ยอดเยี่ยมระดับโลกนั้น ทำให้การย้ายมาประสานงานร่วมกับทางด้านของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นั่นคือสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับตัวของผมเป็นอย่างมาก ผมอยากเห็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ประสานงานร่วมกับโรเบโตเฟอร์มิโนที่บาร์เซโลนาและมันจะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆอย่างแน่นอนผมจึงอยากออกมาเรียกร้องไปยังบาร์เซโลนาว่าควรที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะคว้าตัวกองหน้าทีมชาติบราซิลรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ในช่วงสมัยนี้ซึ่งแน่นอนตัวของผมก็เคยได้ยินข่าวมาว่าเฟอร์มิโนกำลังตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของหลายทีมชื่อดังของยุโรปไม่ว่าจะเป็นแอตเลติโกมาดริดอินเตอร์มิลานและกาลาตาสลายแต่ผมก็ยังเห็นบาร์เซโลนาใช้ความพยายามกับดีลนี้และทำให้มันประสบความสำเร็จเพราะนักเตะที่เคยถูกยกย่องว่าเป็นนักเตะระดับโลกขนาดนี้ มันไม่มีบ่อยนักหรอกนะฮะที่จะเข้าสู่ตลาดและย้ายทีมได้แบบฟรีๆซึ่งผมก็ไม่อยากเห็นบาร์เซโลนาพลาดโอกาสที่ดีๆในครั้งนี้อีกด้วยเช่นเดียวกันนะฮะโอ้โห นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของพวกท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ